แหมมาเลยก็สวยงามเลยนะครับ แค่เห็นแค่นี้ก็ สวยเท่สุดๆ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ พบเจอกับ Music DIY มาจะเจอกับช่างนุครับ พูดคุยกันเรื่องตู้ลำโพง มานำเสนอ 2 ใบนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็น M110 เป็นเสียงกลางขนาด 10 นิ้วนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตู้ซับเบส OX15 เป็นซับเบสขนาด 15 นิ้วเพื่อนหลายคนก็สนใจสอบถามเข้ามาเยอะแยะเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มาอธิบายให้ฟังพอคร่าวๆนะครับ ตู้เสียงกลางด้านบนนะครับ ก็จะออกแนวปากโหลดนิดๆนะครับ ให้เสียงแหลมเป็นปากแตนะครับ ด้านหลังเป็น driver ปากแต 8 นิ้ว ก็คือย่นเสียงกลางลงไปนะครับ เพื่อต้องการให้แม่เหล็กของตัวเสียงกลางเนี่ยย่นลงไปเสมอกับตัว driver เสียงแหลมนะครับพอแม่เหล็กตรงกันแล้วจุดกำเนิดเสียงก็ออกพร้อมกันเนี่ยตู้ใบนี้ก็เลยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ได้เสียงของปากโหลดด้วยนะครับ โดยที่ด้านข้างผนังของดอกเสียงกลางเนี่ยก็ทำการห่อเสียงให้มันพุ่งออกไป มันถึงเสียงออกมาแจ่มๆเลยนะครับ ชัดเจนนะครับในที่มาที่ไปของ M110 นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ
Wow.
Sub Bass OX15 ย้อนไปนิดนึงนะครับ หลายๆท่านสงสัยครับว่า OD15 กับ OX15 ต่างกันยังไงต่างอยู่ครับนะครับ OD15 ก็ถือว่าเสียงใช้ได้เลยนะครับ ส่วนตัว OX15 เนี่ยคิดมานานแล้วผมก็ทำออกมาให้มันเบสสายนี่มาเต็มเลยนะครับ ความถี่ลงได้ลึกดีนะครับ กระเดื่องหรือว่าหัวคลิกเนี่ยก็ถือว่าแน่นนะครับ โดยรวมแล้วเปิดออกมานี่ฟังเสียงนี่แน่นชัดเจนนะครับ ส่วนรูปร่างหน้าตาบอกว่าเท่นะครับ เท่สวยงามมาก ตู้ลมหลังดอกนะครับ อันนี้คือแตกต่างจากตู้ทั่วไปอยู่นะครับ บางคนเพื่อนๆสงสัยว่าถ้าเราหันตูดเข้าไปแตกต่างกับหันตูดออกมายังไง แตกต่างอยู่ครับ ผมลองทดสอบแล้วผมก็คิดว่าหันตูดออกมานี้ได้เปรียบทั้งลูกเสียงลูกกระเดื่องพลังที่ออกมาผมว่าใช้ได้
Wow.
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคู่หูคู่นี้นะครับ เพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนสงสัยรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ สอบถามเข้ามานะครับ ทางเบอร์โทรหรือว่าจะทักไลน์คุยกันนะครับ แต่เน้นเบอร์โทรดีกว่านะครับ มันคุยรายละเอียดได้ดี ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ บางทีเราคุยกันเป็นตัวหนังสือเป็นอะไรเนี่ยมันไม่ละเอียดนะครับมันอึดอัดนะครับทำให้เราสื่อสารกันลำบากถ้าเกิดรับช้าบ้างหรือว่าไม่ตอบคอมเมนต์บางทีก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่างนุต้องทำงานไปด้วยนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลามารับโทรศัพท์นะแต่พยายามที่จะตอบกลับหรือว่าตอบคอมเมนต์นะครับ มีอะไรสงสัยโทรคุยกันนะครับ บางทีเพื่อนๆไม่ได้รับสายเพื่อนๆเพื่อนก็งอนนะครับก็ เพื่อนๆไม่ได้รับข่าวสารที่ชัดเจนบางทีผมก็เครียดเหมือนกันนะครับเครียดแทนเหมือนกัน พอเครียดทีไรแล้วมันก็ต้องกินเบียร์ทุกที